ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับ รถรางจ้าวถนนในอดีต รถรางมีลักษณะคล้ายโบกี้ วิ่งเป็นขบวนเหมือนรถไฟ แต่รถรางมีเพียงสองโบกี้ ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าจากสายไฟเหนือขบวนรถ และวิ่งไปตามรางเหล็ก ไม่ต้องอาศัยหัวรถจักรหรือรถดีเซลฉุดลาก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ กลางรัชสมัยรัชกาลที่ห้า ประเทศไทยเริ่มมีรถรางวิ่งบริการประชาชน เป็นชาติแรกในเอเชีย ก่อนหน้าญี่ปุ่นถึงสิบปี แต่รถรางยุคบุกเบิกเป็นโบกี้เทียมม้า ใช้แรงฉุดของม้าพาวิ่งไปบนรางเหล็ก และมีวิ่งอยู่เพียงสายเดียวคือหลักเมืองถึงบางคอแหลม จนกระทั่งปี สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด บริษัทจากเดนมาร์กได้รับโอนสัมปทานมาจากบริษัทยุคบุกเบิก และพัฒนาจากรถที่ลากด้วยแรงม้า เป็นรถรางที่วิ่งด้วยระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกับชาติตะวันตก ไปไหนมาไหนสะดวกรวดเร็วกว่ารถลากหรือรถเจ๊ก รถม้าและรถเมล์ ซึ่งเริ่มมีขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นๆรัชกาลที่ห้า อันว่ารถเมล์ก็คือรถเทียมม้านั่นเอง ค่าโดยสารคิดเป็นรายหัวไม่แพงอย่างที่คิด เป็นพาหนะที่คนไทยทุกชนชั้นนิยมใช้บริการ ผู้ขายตั๋วรถรางอยู่บนโบกี้เช่นเดียวกับกระเป๋ารถเมล์ยุคปัจจุบัน สมัยที่รถรางออกวิ่งบริการประชาชนในระยะแรกๆทางการเรียกรถรางว่าแต่รมเว ตามชื่อที่ฝรั่งใช้เรียก ต่อมาไม่นาน มีคนไทยเรียกว่ารถรางตามลักษณะที่เห็น ทางการกับประชาชนก็พลอยเห็นดีเรียกตามไปด้วย และใช้เรียกกันอย่างยาวนานถึงเจ็ดสิบสี่ปี จวบกระทั่ง รถรางกลายเป็นพาหนะตกยุคพ้นสมัย ถูกยกเลิกไปเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รถรางมีในเมืองไทยก่อนรถยนต์นานพอสมควร แต่มาทีหลังรถเจ๊กรถลาก รถม้าและรถเมล์ ที่ว่าใช้ม้าเป็นตัวขับเคลื่อนรถ ซึ่งให้บริการประชาชนตั้งแต่ช่วงต้นรัชกาลที่ห้า รถรางมีขึ้นช่วงกลางรัชสมัย ส่วนรถยนต์ที่ตอนนั้นเรียกกันว่า รถมอเตอร์คาร์เข้ามาวิ่งในเมืองไทยช่วงปลายรัชกาล ถึงแม้รถรางจะวิ่งไปตามรางเหล็กที่วางไว้กับพื้นถนน และขับเคลื่อนด้วยความเร็วปกติไม่รวดเร็วไกลนัก แต่หลายครั้งรถรางก็ประสานงากับรถลากรถเจ๊กและรถยนต์ได้ง่ายๆ ทั้งนี้เพราะการจัดวางรางเหล็กค่อนข้างใกล้กับวัสดุก่อสร้างและอยู่ในมุมอับ รถรางมีการสั่นระฆังเป็นสัญญาณเตือนภัยก็จริง แต่ผู้สั่นระฆังเป็นคนขับรถราง กอบกับถนนในอดีตหลายแห่ง ไม่มีฟุตบาทบาทวิถีหรือทางคนเดินเท้า คนที่เดินฝั่งเดียวกับรถรางก็ต้องก้าวเดินไปบนรางรถเช่นกัน อาทิเช่นถนนพระรามที่สี่ ตั้งแต่หัวลำโพงถึงสวนลุมพินี หรืออย่างถนนสีลมเป็นต้น ทั้งคนเดินถนนและรถรางต่างก็ต้องระวังซึ่งกันและกัน ฝ่ายรถรางคนขับเหม่อลอยยังพอทำเนา แต่ถ้าคนเดินถนนซึมเซ่อเหม่อลอย ถ้าไม่ใช่ถูกรถรางพุ่งชนบาดเจ็บก็อาจถึงแก่ความตาย เพราะโบกี้รถราง มีขนาดใหญ่ใกล้เคียงโบกี้รถไฟ แรงบดทับมากมายมหาศาล เมื่อรถรางใช้ถนนเหมือนรถยนต์รถเจ๊กและคนเดินริมถนน ธรรมดาอยู่เองที่ต้องมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพราะรถรางเป็นรถโดยสารประจำทางออกวิ่งตั้งแต่เช้ามืดยันค่ำสองสามทุ่ม ครองความเป็นเจ้าถนนอย่างเต็มภาคภูมิ ย่อมอดเสียไม่ได้ที่จะต้องประสานงากับรถยนต์บ้างชาวบ้านบ้าง เกิดการบาดเจ็บล้มตายอยู่เป็นประจำ ถึงจะไม่ถี่และบ่อยเท่าการจราจรปัจจุบัน แต่ในอดีตถือเป็นเรื่องใหญ่น่าตกใจมาก ดังมีเนื้อความปรากฏในหนังสือวชิรญาณปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม กล่าวถึงรถรางไว้ว่า ถ้าออกเดินถนนใหญ่ เหมือนถนนเจริญกรุงถนนบำรุงเมืองก็ยิ่งน่ากลัวอย่างเอกทีเดียว ทั้งม้าและรถเมล์รถข้าราชการรถเจ๊กรถแต่รมเว หรือรถราง ขับสวนกันไปขับสวนกันมาดูออกไขว่ ตาบอดเดินคนเดียวรถคงต้องโดนลือทับตาย ถ้าไม่ตายก็คงแข้งขาหักคราวหนึ่ง แต่คนตาดีๆรถยังทับตายแลแข้งขาหักบ่อยๆจากเนื้อความดังกล่าวแสดงว่า รถรางมิได้เป็นเจ้าถนนเพียงหนึ่งเดียว แม้แต่รถลากรถเจ๊กหรือรถเมล์รถม้าก็ประกาศตัวเป็นเจ้าถนนด้วย ยังดีที่สมัยนั้นรถยนต์เพิ่งมีวิ่งในเมืองหลวงไม่กี่สิบคัน เลยไม่เป็นที่กังวลเท่ารถราง ดังปรากฏในพระราชหัตถเลขา ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงระบุถึงเรื่องรถราง ที่พระองค์เคยเกือบประสบอุบัติเหตุดังนี้ วันที่แปดตุลาคมรัตนโกสินทรศกหนึ่งสองสี่ ถึงกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ เมื่อเวลาเช้านี้ ลงไปตำหนักแพรด้วยรถกับมารุต ถึงที่มุมป้อมเพราะรู้อยู่แล้วว่าเป็นที่คับขันจึงให้หยุดรถทันที ในขณะนั้นรถรางมาถึง เขาก็รู้อยู่แล้วเหมือนกันว่าคับขัน ได้หยุดรถทันทีด้วย หน้ารถต่อหน้ารถห่างกันสองศอกเศษ จึงได้พิเคราะห์เห็นว่า ชานรถรางกับรถมอเตอร์เกี่ยวกันอยู่คืบเศษ ที่จะผ่านกันในที่นั้นผ่านไม่ได้ นอกจากละเอียดไปข้างหนึ่ง เมื่อมาแต่รถมอเตอร์คาร์หลังเดียวชานรถห่างป้อมสักคืบเศษข้างหนึ่ง ชานอีกข้างหนึ่งกลับอยู่บนราง ล้อเฉียดมาริมทาง ด้วยว่ารถม้าก็คงจะต้องโดนกัน จึงจะหลีกกันได้ที่ตรงนั้น การที่รอดมาได้เมื่อเช้านี้เป็นเดชะบุญแล้ว จึงขอบอกกล่าวอย่างแข็งแรงว่า ไม่ใช่ที่ซึ่งจะเกิดอันตรายแต่เฉพาะตัวฉัน อาจเกิดอันตรายแก่มหาชนถึงชีวิตได้ในขณะใดขณะหนึ่ง ต้องขอให้แก้ไขโดยเร็วที่สุดที่จะแก้ได้ ถ้าหากว่ายังไม่ได้แก้ตราบใด ตั้งแต่วันนี้ไปต้องตั้งโปลิสลงไปที่ตรงมุมนั้น แต่ต้องเลือกคนที่มีหูมีตาเอาใจใส่ อย่าให้ไปนอนหรือนั่งเผลอ ต้องคอยบอกรถทั้งสองข้าง หรือจะไปให้บริษัทเขา บริษัทเดนมาร์กจัดการอย่างไรด้วยได้ก็ตาม ถ้าหากว่าเกิดโดนหรือชนกันขึ้นที่นั่น มีคนเจ็บป่วย จะปรับกรมนเรศคนละสิบบาท ถ้าตายปรับคนละยี่สิบบาท ไปกว่าจะได้แก้ไขให้สะดวกดีแล้ว สยามมิน ชั่วโมงนั้นกรมหลวงนเรศวรฤทธิ์ ทรงเป็นเสนาบดีกระทรวงนครบาล จึงทรงมีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องรถราง และการบาดเจ็บล้มตายของประชาชน อย่างไรก็ตาม อุบัติเหตุที่รถรางทำให้เกิดขึ้น ยังมีอย่างต่อเนื่อง ถ้าจะว่าไปรถราง เป็นนวัตกรรมใหม่สุดในยุคนั้น ขณะที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นตาสีตาสายายมายายมี คุ้นชินกับเกวียนเทียมควายอันอ้อยอิ่งเชื่องช้า ไม่คุ้นกับความเร็วของรถราง กอบกับคนขับรถราง มักสั่นระฆังเตือนในระยะกระชั้นชิด การโดนรถรางชนบาดเจ็บแข้งขาหักเลยเกิดขึ้นบ่อยๆ ปะเหมาะถึงตายก็พอมีอยู่ ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าจึงทรงพระปริวิตกและทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงพระยาสุขุมในวินิต เสนาบดีกระทรวงนครบาลสมัยต่อมา พระที่นั่งอัมพรสถาน วันที่สิบสองธันวาคม รัตนโกสินทรศกหนึ่งสองหก ถึงพระยาสุขุมในวินิต ได้รับหนังสือที่หนึ่งทับหนึ่งสอง แปดหนึ่งสอง ลงวันที่สิบเอ็ดเดือนนี้ เรื่องคิดจัดการที่จะกำหนดไม่ให้รถรางเดินเร็วเกินไป และจะกวดขันคนขับรถให้ระมัดระวัง เพื่อให้เหตุการณ์อันตรายแก่ชีวิตมนุษย์น้อยลง ว่ายังกำลังปรึกษากับมิสเตอร์สโตรเบล และผู้อำนวยการรถรางทั้งสองสายอยู่แล้วนั้นทราบแล้ว เรื่องนายกลั่นเสียดายหมวกลงไปเก็บนั้นไม่สู้กระไร แต่เรื่องที่รถเดินเร็วทับคนนั้นร้ายมาก จำเป็นจะต้องคิดแก้ไข การลงโทษในประเทศยุโรปอยู่ข้างจะแรง ถ้าเป็นรถมอเตอร์เกือบจะเสียเงินไม่ได้ คงจะลงโทษเสียให้ได้ที่ลงโทษรุนแรงมากนั้นคนที่โดน หรือชนแล้วขับรถหนี ส่วนรถรางในยุโรป ไม่มีเดินเร็วกว่ารถม้าเลย เดินเท่าฝีเท้าคนเดิน จึงไม่มีเหตุอันตรายอันใด ถ้าเมืองไทยเรายังคงตายอยู่เสมอเช่นนี้แล้ว เห็นจะไม่เป็นบ้านเป็นเมืองได้ อย่างไรคงต้องตกลง ไม่ควรจะยอมละให้เลย สำหรับเรื่องนายกลั่น ที่มีเนื้อความในพระราชหัตถเลขานั้น เนื่องจากนายกลั่นได้โดยสารรถราง แล้วมีลมแรงพัดเอาหมวกปลิวหลุดออกไปนอกรถ นายกลั่นจึงผลีผลามกระโดดลงไปจากรถรางเพื่อจะเก็บหมวก ทั้งๆ ทที่รถยังไม่ทันหยุด นายกลั่นจึงเป็นอันตรายถึงบาดเจ็บ จากหนังสือประชุมพระราชหัตถเลขา กล่าวถึงนายกลั่นว่า เรื่องรถยังไม่หยุดแล้วรีบลงไปนั้น ผู้โดยสารที่รีบๆลงอย่างนี้ มักจะได้รับอันตรายบาดเจ็บมากน้อยทุกคน เช่นลงไปนอนวัดพื้นบ้างหกล้มบ้างถึงปากคอแตกแขนขาหัก แล้วแต่ว่ารถวิ่งเร็ววิ่งช้า จากพระราชหัตถเลขาข้างต้นนี้ แสดงว่ารถรางเป็นสาเหตุใหญ่ของอุบัติเหตุ ถือเป็นภัยอันน่ากลัวสำหรับประชาชนทุกเพศวัย และภัยสำหรับรถราพาหนะด้วยกัน แม้แต่พระเจ้าอยู่หัวก็ทรงปริวิตก ถึงกับกวดขันเจ้ากระทรวงในสมัยนั้นอย่างใส่พระทัย ลุถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง อันเป็นช่วงปลายรัชสมัยของพระองค์ ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญมาก กล่าวคือ รถรางพุ่งชนรถพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์หรือกรมหมื่นสรรควิสัยนรบดี การนี้พระองค์เจ้าเศรษฐวงศ์วราวัฒน์ มีหนังสือกราบบังคมทูลรัชกาลที่ห้า กล่าวถึง เหตุการณ์ที่รถรางชนรถพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้น ความว่า เมื่อเวลาเสด็จการพระราชพิธี พระองค์ท่านจะเสด็จกลับวัง ทรงขับรถคันเล็กมาตามถนนราชดำเนิน แต่หาได้เสด็จไปถึงพระบรมรูป ด้วยเกรงอันตรายเพราะคนมาก จึงทรงเลี้ยวขวามาทางถนนกรุงเกษม ไปข้ามสะพานเทวกรรมเลี้ยวซ้าย และได้ทรงบีบแตรติดๆกันไป ในตอนที่เลี้ยวถนนลูกหลวงเข้าวังกรมหมื่นชุมพร พอถึงมุมวัง รถราง ซึ่งล่องจากสวนดุสิตจะไปทางนางเลิ้ง แล่นเร็วเต็มที่ และไม่ได้บีบแตรและสั่นระฆังอะไร เลยมาประจวบชนข้างรถตอนข้างซ้าย ที่ตรงมุมวังกรมหมื่นชุมพร เลยชนเอาท้ายรถถอยหลังตกลงไปในคลองพดุง ทั้งพระองค์ท่านและมหาดเล็ก ก็ตกลงไปกับรถด้วยกัน แต่อุบัติเหตุครั้งนี้พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์นั้นและมหาดเล็ก ได้รับบาดเจ็บเพียงน้อยนิด ทว่ารถมอเตอร์คาร์ตกคลองจมหายไปทั้งคัน รถตกน้ำความเสียหายมากมายสุดขนา ตัวถังก็ถูกรถรางชนแตกหักเสียหายไม่ใช่น้อย ไหนยังมีเครื่องยนต์จมน้ำต้องฟิตเครื่องใหม่หมด สมัยอดีตอู่ซ่อมมีน้อย ช่างเก่งๆก็มีไม่กี่คน ค่าซ่อมอาจแพงพอๆกับซื้อรถใหม่ได้ทั้งคัน เพราะรถรางเป็นตัวต้นเหตุ เรื่องรถรางเป็นเจ้าถนนทั้งรถยนต์รถเจ๊กรถลาก และผู้คนต้องยำเกรง ยังฝังรากลึกอยู่ในจิตใจชาวกรุงเทพตลอดมา จนถึงรัชสมัยของรัชกาลที่หก ดังมีข้อความตีพิมพ์ในหนังสือ อิสระสมัยไทยเจริญเล่มที่หนึ่ง เมื่อวันที่ห้าตุลาคมพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กล่าวถึงภัยเมืองหลวง ความว่า เต็มที่ครับผมอยู่ในกรุงไม่ได้ เหล้าท่านก็ให้กินฝิ่นท่านก็ให้สูบ ถั่วโปท่านก็มีให้เล่น เวลากลางคืนหรือจะเดินไปถนนไหน ก็ได้ยินแต่เสียงจับใจต่างๆ แตรหนังฝรั่งเอ่ย พิณพาทย์ละครมาโนสมัยเอ่ย ตะลุงตุ้งแช่งิ้วกวางตุ้งเอ่ย ลิเกเอ่ย ละครรำเอ่ย ที่ผมเล่าเมื่อตะกี้ยังไม่หมดดี ครั้นเดินกลางถนนหนทางหรือ ก็เท่ากับฝากดวงชีวิตจิตใจไว้กับถนน ไม่ทราบว่ารถมรณาจะโดนตายเมื่อไร รถที่มีรางก็เหมือนกันเผลอสติหันไป พอเปิดแตรป๊าบแล้วก็ใจหายวาบชวนจุติทีเดียว รถรางจึงอยู่คู่กับกรุงเทพอย่างยิ่งใหญ่ยาวนาน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็เอาไม่อยู่ ถึงยุคสงครามไทยฝรั่งเศส รถรางก็ยังวิ่งรับผู้โดยสารอย่างต่อเนื่อง แม้กระทั่งสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพา กองทัพซามูไรเกลื่อนบ้านเกลื่อนเมือง เครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรโปรยระเบิดถล่มกรุงเทพแทบแหลกเป็นจุน รถรางก็ยังอยู่รอดมาได้อย่างหน้าตาเฉย จนกระทั่งรถเจ๊กรถลากรถสามล้อถีบทยอยอำลาจากเมืองหลวงไป เปิดทางให้รถยนต์จากนานาชาติเข้ายึดครองถนนแทนที่ ถึงกระนั้นรถรางก็รับใช้ประชาชนชาวกรุงเทพได้เรื่อยมา จนครบเจ็ดสิบสี่ปี แต่แล้ว วันอวสานของรถรางก็มาถึงตามกฎพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด วันที่หนึ่งตุลาคม เป็นตุลาอาถรรพ์ หรืออย่างไรก็สุดเดา รถเมล์สายต่างๆนับไม่ถ้วนคัน ครองความเป็นเจ้าถนนแทนที่รถราง ประจวบกับรถยนต์ส่วนตัว รถแท็กซี่รถส่งสินค้าและรถทางการ แห่ออกมากินพื้นที่ของถนน ไม่เหลือส่วนแบ่งให้รถรางอีก เพราะนาทีนี้รถรางที่ว่าวิ่งเร็วมีอันตรายมาก เทียบกับรถยนต์รถกระบะและรถเมล์แล้ว รถรางช้าเหมือนเต่าคลาน ตกยุคพ้นสมัย ทางการจึงตัดสินใจยกเลิกรถรางไป จากสารระบบขนส่งมวลชนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เหลือแต่คำว่า ไทยเป็นประเทศแรกของเอเชีย ที่มีรถรางวิ่งรับส่งผู้โดยสาร ก่อนมหาอำนาจอย่างญี่ปุ่นถึงสิบปี ไว้เป็นอนุสรณ์แห่งความทรงจำของอนุชนคนรุ่นหลัง